สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ ซึ่งนั่นก็คือดาวพระอังคารนั่นเองนะ ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีตุลค่ะ มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระศุกร์ ดาวอังคารและดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ดังคำกลอนที่ว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานั่นเองนะคะ แต่การมาของดาวพระอังคารในครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่ไม่เข้มแข็งค่ะ ได้ตำแหน่งเป็นประนั่นเองนะคะ เราก็มาเช็คกันเลยค่ะว่าอิทธิพลของดาวพระอังคารที่ทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ จะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ ดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ในวันที่ 3 ตุลาคม ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2566 ดาวพระอังคารดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีตุล นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ ดาวพระอังคารเป็นดาวปุตตะ เป็นดาวโชคลาภเล็ก โคจรมาอยู่ที่เรือนลาภะมาอยู่ในเรือนโชคลาภใหญ่ อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีธนูย่อมมีเกณฑ์ที่จะเกิดโชคเกิดลาภเกิดผลประโยชน์ทางการเงินอย่างแน่นอน บางคนได้รับมาก บางคนได้รับน้อย ก็ย่อมแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตาค่ะ แต่ในจังหวะ 3 ตุลาไปจนถึง 15 พฤศจิกามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ชาวธนูจะมีความโชคดีอะไรบางอย่าง ประการแรกเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดช่องทางทำรายได้ใหม่ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้องค์ความรู้ใหม่ๆที่มันจะสามารถต่อยอดทำให้คุณหาเงินหาทองจากมันได้ หรือถ้าใครเป็นนักเรียนนักศึกษาก็มีโอกาสที่จะสอบติดเรียนติด เข้ามหาวิทยาลัยที่ตัวเองอยากเข้าเรียนในคณะที่ตัวเองอยากเรียน มันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นสำหรับใครที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ จะเป็นช่วงที่หนทางทำงาน หรือว่าช่องทางทำมาหากินของคุณนั้นมันจะมีแสงสว่างมาค่ะ คือคุณจะเจอโอกาสที่นึกไม่ถึงคาดไม่ถึงเป็นโอกาสที่ได้รับจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ หรือเป็นโอกาสที่คุณไปเจอเองก็ได้ด้วยการขวนขวายไขว่คว้าของตัวคุณเองก็ได้หรือคนอื่นจะหยิบยื่นให้ก็ได้มันเป็นความโชคดีจริงๆนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูตั้งแต่3ตุลาไปจนถึง15พฤศจิกาตรงนี้แต่ก็ต้องอธิบายกันแบบนี้นะคะว่าดาวพระอังคารแม้จะโคจรมาอยู่ในภพเรือนที่ดีแต่เขาได้ตำแหน่งเป็นประซึ่งคำว่าประนั้นมีความหมายที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักค่ะหมายถึงต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนแรงอ่อนกำลังประหมายถึงไม่เข้มแข็งไม่ต่อเนื่องไม่สมบูรณ์นะคะในช่วงที่ดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะและได้ตำแหน่งเป็นประแบบนี้อาจจะมีความทุกข์ใจหลังจากที่ได้โชคได้ลาภมาหรือบางคนอาจจะมีความทุกข์ใจก่อนแล้วค่อยได้โชคได้ลาภมาตามภายหลังก็เป็นไปได้มันเกิดขึ้นได้ทั้งสองกรณีมันเหมือนเป็นทุกขลาภนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีธนูคะดาวพระอังคารที่โคจรมาอยู่ในราศีตุลมาอยู่ในเรือนลาภะตรงนี้เขาได้โคจรมาอยู่ที่บ้านเรือนของดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารนั้นถือเป็นดาวคู่มิตรกันค่ะดังคำกลอนที่ว่าสุขปากหวานอังคารรับเอาและนี่นะคะก็จะเป็นสัญญาณทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลเวลาคุณเจอปัญหาหรือว่าเดือดร้อนอะไรก็ตามแต่คุณจะไม่โดดเดี่ยวค่ะไม่หัวเดียวกระเทียมลีบค่ะชาวลัคนาราศีธนูจะได้รับการสนับสนุนผลักดันจากคนรอบข้างโดยเฉพาะญาติสนิทมิตรสหาย connection เพื่อนฝูงของคุณนั่นเองนะคะนอกจากดาวพระอังคารจะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็ยังถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะดาววินาศโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะนั่นหมายความว่าคุณมีโชคมีลาภจากทางไกลค่ะโชคลาภอะไรที่มาจากทางไกลโชคลาภที่เกิดขึ้นแบบฟลุกๆปุบปับฉับพลันหรือโชคลาภที่ได้มาจากความเสียหายได้มาจากของพังของชำรุดแบบนี้เป็นต้นค่ะสมัยมองว่านี่เป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ดีเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงที่ดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะเพราะมันมีเกณฑ์ที่ดีมากกว่าเกณฑ์ที่เสียค่ะและดาวพระอังคารมาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระศุกร์ด้วยก็จะยิ่งเกื้อกูลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นได้รับอิทธิพลดีๆค่ะชาวลัคนาราศีธนูอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์บ้างซึ่งบางครั้งมันจะมีเกณฑ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ไม่นิ่งดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวปุตตะเป็นดาวแห่งอารมณ์ โคจรมาเป็นประนั่นหมายความว่าอารมณ์คุณจะร้อนง่ายขึ้นหงุดหงิดกับคนรอบข้างได้ง่ายขึ้นใครทำอะไรไม่ถูกใจคุณก็วีนคุณก็โวยวายใส่เขาหรือบางทีใจร้อนเวลาขับรถขับราหรือบางทีทะเลาะกับคนรอบข้างได้ง่ายเนี่ยลักษณะแบบนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นรวมไปถึงมันจะมีเรื่องของความขี้เกียจเข้ามาด้วยค่ะดาวพระอังคารเป็นดาวแห่งความ active ดาวแห่งความขยันดาวแห่งการบุกเบิกลุยต่อสู้เดินไปข้างหน้าเมื่อโคจรมาเป็นประมันก็จะมีมุมเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่อยากจะหยิบจับทำอะไร นะคะมันเป็นลักษณะที่เหนื่อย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 นะคะค่อนข้างที่จะสโลว์ค่อนข้างที่จะช้าไม่ว่องไวไม่คล่องแคล่วเหมือนแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นพยายามเบรกตัวเองนะถ้าเริ่มรู้ตัวเองว่าเริ่มขี้เกียจก็ให้ลุกขึ้นมา active หน่อยบริหารร่างกายออกกำลังกายหน่อยให้ร่างกายมันกระปรี้กระเปร่าจะได้มีกำลังใจมีแรงในการทำอย่างอื่นในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นั่นเองนะคะในจังหวะที่ดาวพระอังคารมาสถิตในเรือนลาภะนะชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากคนที่อายุน้อยกว่าคุณจากคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณโดยเฉพาะลูกหลานลูกน้องบริวารนะคะมีโอกาสที่เขาเหล่านั้นจะเกื้อกูลสิ่งดีๆให้กับตัวคุณแล้วก็มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีธนูจะได้ลูกใหม่นะคะจะได้สมาชิกใหม่นะจะมีบุตรมีลูกประมาณนั้นไม่ใช่ว่าจะได้ลูกใหม่สิคือเหมือนกับว่าได้มีลูกได้มีบุตรนะคะหรือได้คนมาอยู่ในบ้านเพิ่มได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูจะมีความคึกคักมีความสบายอกสบายใจมีความรื่นรมมีเกณฑ์สังสรรค์ปาร์ตี้มีเกณฑ์เดินทางไปในที่ที่ไม่เคยไปคือเรื่องของความสบายใจอ่ะมันจะเกิดขึ้นเยอะเลยนะสำหรับชาวธนูในช่วงที่ดาวพระอังคารมาสถิตในเรือนดีๆอย่างเรือนลาภะครั้งนี้ค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวธนูสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ